ที่นี่ชุมชนเกาะแกด อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี พวกเราเลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริมจากการทำนาปี เดิม คนในชุมชนประกอบอาชีพเกษตรเชิงเดี่ยว ส่วนใหญ่ทำนากันปีละหนึ่งครั้ง มีรายได้ทางเดียว ทั้งยังประสบปัญหาราคาต้นทุนในการทำนาสูงขึ้นทุกปี บวกกับราคาข้าวที่ลดต่ำลง ทำให้เกิดปัญหารายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย เกษตรกรบางรายจำเป็นต้องขายควาย เพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัว พอถึงฤดูทำนาก็ต้องเช่าควาย เพื่อใช้ไถนา เกิดเป็นหนี้สินพอกพูน เข้าสู่ภาวะความยากจน จนถึงระดับต่ำกว่าเส้นความยากจน ที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เล็งเห็นว่าการเลี้ยงควายเป็นวิถีพื้นบ้าน ที่ชาวชุมชนเกาะแกดมีความคุ้นเคย ผูกพัน และสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ จึงได้แนะนำให้เกษตรกรในชุมชนเกาะแกด รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกดขึ้น และผลักดันให้การเลี้ยงควาย เป็นอาชีพแก้จน บนวิถีพอเพียงด้วยวิธีการสหกรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เน้นเรื่องการรวมกลุ่มเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง มีศักยภาพในการต่อรอง ร่วมกันซื้อ ร่วมกันขาย และเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การถ่ายทอดองค์ความรู้ บทบาทหน้าที่ของสมาชิก การดำเนินงานของกลุ่ม วางแผนการบริหารจัดการกลุ่ม และการส่งเสริมอาชีพสมาชิก พร้อมทั้งสนับสนุนเจ้าหน้าที่จัดทำบัญชีให้กลุ่มให้ความรู้ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการขยายช่องทางการตลาด สนับสนุนแหล่งเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อใช้ในการจัดหาปัจจัยการผลิต ระบบน้ำในไร่นาให้กับสมาชิก ส่งเสริมการเลี้ยงควายแบบปราณีตตามมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาฟาร์มให้ได้ระดับมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร พร้อมทั้งเป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด ได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการทั้งหมด สิบเอ็ด คน และคณะอนุกรรมการฝ่ายกระบือและธุรกิจให้บริการ ห้า คน เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมการเลี้ยงกระบืออย่างครบวงจร ตั้งแต่การแจกควายแม่พันธุ์ที่กำลังตั้งท้องให้แก่สมาชิก เป็นผู้ประสานและอำนวยความสะดวกแก่สมาชิก ทั้งการซื้อขายควาย เปลี่ยนควาย หาวัคซีน ตลอดจนสรุปผลเพื่อพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมใหญ่ เมื่อสมาชิกได้รับควายแม่พันธุ์ที่กำลังตั้งท้องตามกติกาที่กลุ่มกำหนด สมาชิกจะใช้เวลาเลี้ยง สิบเอ็ด เดือน จนกว่าควายจะตกลูก ระหว่างลูกควายยังไม่หย่านม สมาชิกจะต้องผสมเทียมเพื่อให้แม่พันธุ์ตั้งท้อง ก่อนที่จะส่งคืนแม่พันธุ์ให้กลุ่มใช้สำหรับจัดสรรให้สมาชิกรายอื่น ลูกควายจะเป็นทรัพย์สินของสมาชิก หากเป็นเพศเมีย สมาชิกส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อ หากเป็นเพศผู้ จะเลี้ยงเพื่อจำหน่าย เพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพต่อไป นอกจากการส่งเสริมการเลี้ยงควายแล้ว ได้ส่งเสริมให้มีกิจกรรมลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก ด้วยการปลูกหญ้าและการใช้ฟางจากนาข้าวเลี้ยงควาย จัดตั้งธนาคารมูลสัตว์ เพื่อรับซื้อมูลควายจากเกษตรกรสมาชิกและชุมชน เพื่อนำมาทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดจำหน่ายให้เกษตรกรและเครือข่าย ส่งเสริมการปลูกพืชผักไว้บริโภคในครัวเรือน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ เจ็ด กลุ่มได้แก่ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด กลุ่มทำขนม กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มปลูกผักสวนครัว กลุ่มแปรรูปจากผลิตผลการเกษตร และกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ ปัจจุบันสมาชิกกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด มีรายได้หลักจากการทำนาเฉลี่ยปีละ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ บาท และมีรายได้เพิ่มจากการจำหน่ายควายเฉลี่ยปีละ สามหมื่น บาท จากการขายมูลควายปีละ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท นอกจากนี้สมาชิกยังมีเงินออมในรูปแบบของควายเฉลี่ยครัวเรือนละ สาม ตัว คิดเป็นมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมรายได้และเงินออมแล้ว สมาชิกจะมีรายได้เฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ผลการดำเนินงาน ห้า ปีที่ผ่านมา สมาชิกกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด มีหนี้เฉลี่ยรายคนลดลงกว่าร้อยละ หกสิบสาม มีรายได้เพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละ สี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์เส้นความยากจน อีกทั้งยังมีเงินออมเพิ่มจากเริ่มต้นโครงการถึงร้อยละ สองร้อยแปดสิบสามส่งผลให้สมาชิกมีความสามารถในการชำระหนี้เพิ่มขึ้น หนี้สินลดลง มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และหลุดพ้นจากภาวะความยากจน โครงการเลี้ยงควายแก้จน บนวิถีพอเพียง บ้านเกาะแกด สร้างความยั่งยืนให้แก่กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด ถือเป็นโมเดลต้นแบบและแหล่งเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม การพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง สามารถเป็นที่พึ่งของสมาชิกได้ เป็นการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนให้แก่ลูกหลาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน ทั้งยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมการปลูกพืชผักไว้บริโภคในครัวเรือน สมาชิกมีส่วนร่วมในกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชน ความเข้มแข็ง ความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด ส่งผลให้กลุ่มได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมากมาย เปรียบดั่งเครื่องการันตีความสำเร็จให้สมาชิกมีพลัง พัฒนาอาชีพของตน สู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน ควายเป็นวิถี เป็นชีวิตของคนชุมชนบ้านเกาะแกด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ควายเป็นแรงงาน เป็นอาชีพและสร้างรายได้ การเลี้ยงควายช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศ ขยายอาชีพ กระจายรายได้ให้แก่คนในชุมชน บนวิถีพอเพียงบ้านเกาะแกด